สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ คลิปนี้มารับชมการรีวิวถนนนะครับเป็นถนนหมายเลข 304 ครับช่วงก่อนเข้าอำเภอกบินทร์บุรีครับ ผมถ่ายคลิปนี้เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2563 นะครับ ถนนหมายเลข 304 มีการ ปรับปรุงแล้วก็ขยายช่องจราจรนั้นหลายช่วงนะครับ ช่วงนี้นั้นเป็นช่วงก่อนเข้าอำเภอกบินทร์บุรีครับออกจากอำเภอ พนมสารคามมานะครับ เป็นถนนที่ทำใหม่แล้วก็เป็นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตที่เรียบเนียนแล้วก็ไม่มีเสียงดังตึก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 นะครับ ก็วิ่งเนียนเหมือนถนนลาดยางเลยนะครับ ในช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงวันหยุดยาวนะครับ ถนนหมายเลข 304 ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของนักเดินทางนะครับ ผู้ที่สัญจรไปทางภาคอีสานก็จะเลี่ยงมาใช้หมายเลขนี้นะครับเพราะว่ามิตรภาพก็จะลดเยอะนะครับ บางครั้งบางทีถ้าเลี่ยงมาเลขนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าในวันที่ผมถ่ายคลิปวันที่ 4 กันยายน 2563 นะครับซึ่งตรงกับวันที่รัฐบาลนั้นประกาศให้เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะครับ วันนี้นั้นพบว่ารถนั้นไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ที่มีรถติดอยู่บ้างนะครับก็เนื่องจากว่าติดจากการก่อสร้างถนนแล้วก็ให้ใช้ทางเบี่ยงนะครับ ในท้ายๆคลิปเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีรถติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็จะต้องวางแผนกันให้ดีครับว่าจะเลือกเส้นทางไหนครับดูข่าวการจราจรก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเลือกมาทางเส้นนี้ครับ304ก็เลยถ่ายบรรยากาศของหมายเลข304ให้เพื่อนๆได้รับชมครับลำดับต่อไปนั้นหลังจากคลิปต่อไปครับก็จะเป็นการขึ้นไปที่เขาปักธงชัยนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วก็ไปลอดอุโมงค์ด้วยนะครับ แต่ถนนหมายเลข304นั้นมีข้อเสียอยู่ครับก็คือรถ10ล้อจะเยอะมากนะครับ บางครั้งรถ10ล้อนั้นก็จะไปจอดเสียอยู่บนเขานะครับทำให้การจราจรนั้นก็จะติดขัดไปด้วยนะครับในช่วงขึ้นเขาครับรถ10ล้อจะเร่งไม่ขึ้นนะครับในช่วงทางโค้ง ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนจะต้องระมัดระวังดีๆนะครับบางทีเราทำความเร็วมาอาจจะไปเจอจิต10ล้อขวางอยู่ก็เป็นได้นะครับ แต่ถนนคอนกรีตนะครับที่ทำเสร็จใหม่นี่วิ่งดีจริงๆนะครับ เรียบแล้วก็ลื่นนะครับวิ่งดีวิ่งฉิวมากนะครับ มาถึงช่วงนี้ก็จะเป็นทางเบี่ยงแล้วก็มีการก่อสร้างถนนอีกนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับคลิปก็จะเห็นว่าขวามือ ฝั่งเลนทางนู้นนะครับก็จะพบว่ามีรถนั้นติด อยู่จำนวนมากนะครับ ถนน 304 ในช่วงที่จะถึงนี้นะครับ ช่วงต่อไปนะครับเขากำลังก่อสร้างสะพานข้ามแยก เพื่อที่จะวนไปทางจังหวัดสระแก้วนะครับ ในช่วงปีหลังๆนี้ครับประเทศไทยมีการขยายเลนจราจรนะครับ มีการก่อสร้างถนน มีการปรับปรุงพื้นผิวถนนกันเยอะมากในหลายเส้นทางนะครับ จากการได้มีโอกาสเดินทางไปในต่างจังหวัดในหลายจังหวัดของผมนะครับ ก็จะพบบางช่วงนั้นก็เสร็จแล้ว บางช่วงก็ยังไม่เสร็จครับ อย่างหมายเลข 304 ก็เช่นเดียวกันครับ บางช่วงนั้นก็เสร็จแล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ แต่บางช่วงก็ยังไม่เสร็จครับ อย่างช่วงนี้มีเครื่องจักรหนักนั้นจอดอยู่เต็มไปหมดครับ เขาก่อสร้างสะพานข้ามแยกนะครับ เพื่อที่จะวนไปทางจังหวัดสระแก้วนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนก็ดีนะครับ ต้องระมัดระวัง แล้วก็ศึกษาเส้นทางก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ ถ้ามีเส้นไหนที่เลี่ยงการก่อสร้างได้ ถ้าเลี่ยงไปได้ก็จะดีนะครับ อย่างถ้ามาทางนี้นะครับ ถ้าช่วงเดินทางผมแนะนำให้ไปเส้นมิตรภาพนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นั้นมีการก่อสร้างถนนหลายช่วงนะครับ เพื่อนๆ ไปมิตรภาพดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การอัปเดตถนนทางหลวงหมายเลข 304 ช่วงจากพนมสารคามก่อนถึงอำเภอกบินทร์บุรีครับ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หมายเลข 304 ช่วงอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีวิวทิวเขาที่สวยงามครับ ไปดูว่าในการขยายถนนหมายเลข 304 ช่วงนั้นเสร็จหรือยังน่าใช้หรือไม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ